เดี๋ยวผมนะครับจะให้คุณบุ๋มนะครับ กล่าวคำปฏิญาณตนตามผมช้าๆ และให้คุณบุ๋มกล่าวช้าๆโอเคไหมครับ
อ่ะฮะลองดูว่าจะได้ไหม
นะครับขออนุญาตสอบถามอีกครั้งหนึ่งนะครับผม ว่าการรับอิสลามในครั้งนี้มีใครบังคับไหมครับ
อ๋อไม่ค่ะอันนี้ศึกษาเองมา คือส่วนมากแล้วจะอยู่กับเพื่อนที่เป็นชาวมุสลิม โดยบังเอิญ
อัลฮัมดุลิลลาฮ์อัลฮัมดุลิลลาฮ์
มันเลยค่ะ
งั้นเดี๋ยวกล่าวตามผมนะครับ คุณบุ๋ม
ค่ะ
ครับอัชฮะดุ
อัชชะดุ
อัลลา
อัลลา
อิลาฮะ
อิลาฮะ
อิลลา
อิลลา
อัลลอฮ์
ละ
วะอัชฮะดุ
วะอัสฮะดุ
อันนะ
อันนะ
มุฮัมมัดัน
มุฮัมมัดัน
รอซูลุลลอฮ์
รอซูลุลลอฮ์
ข้าขอปฏิญาณตนว่า
ข้าขอปฏิญาณตนว่า
ไม่มีพระเจ้าอื่นใด
ไม่มีพระเจ้าอื่นใด
และสิ่งอื่นใด ที่คู่ควร
ที่คู่ควร
แก่การถูก
แก่การถูก
สักการะบูชา
สักการะบูชา
อย่างเที่ยงแท้
อย่างเที่ยงแท้
นอกจากอัลลอฮ์
นอกจากอัลเลาะห์
เพียงพระองค์เดียวเท่านั้น
เพียงพระองค์เดียวเท่านั้น
และข้าขอปฏิญาณตนว่า
และข้าขอปฏิญาณตนว่า
ท่านนบีมูฮัมมัด
ท่านนบีมูฮัมมัด
เป็นศาสนทูต
เป็นศาสนทูต
ของอัลลอฮ์
ของอัลเลาะห์
อัลลอฮุอักบัรอัลลอฮุอักบัรอัลลอฮุอักบัรขอแสดงความยินดีกับคุณบุ๋มด้วยนะครับตอนนี้คุณบุ๋มได้
อัลฮัมดุลิลลาห์
รับอิสลามได้เป็นมุสลิมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ อยากให้ช่วยเล่าความรู้สึกหลังจากรับอิสลามหน่อยรู้สึกยังไงบ้างหลังจากที่เราได้รับอิสลามจริงสักทีหนึ่ง
อืม
ตาไหลนะครับ
อยากร้องไห้ <laughs> ขอบคุณค่ะอัลฮัมดุลิลลาห์
อัลฮัมดุลิลละห์ คุณบุ๋มศึกษาอิสลามมานานหรือยังครับ
เอานานแล้วค่ะ
แล้วก็ก่อนหน้านี้เนี่ยทำไมเราอะไรทำให้เราตัดสินใจมา ศึกษาในศาสนาของอัลลอฮ์ล่ะครับ
คือ จริงๆมันโดยบังเอิญมั้งคะด้วยแบบวิถีชีวิตอะไรเงี้ยเราก็เลยมีความรู้สึกว่าเอ๊ะทำไมเราแบบอยู่ตรงไหนก็แล้วแต่จะต้องแบบ อยู่ที่อิสลามแม้กระทั่งอาหารที่เรากินเงี้ยมานั่งดูว่าอ้าวทำไมเรากินแต่อาหารอิสลามอิสลามตลอดเลยและอยู่ๆก็แบบกินหมูไม่ได้อะไรเงี้ย มันก็เลยมีความรู้สึกแบบ
อืม
มันนานนะมันนานมากจนแบบเราก็ไม่ได้เอะใจอะไรเงี้ยแต่อยู่มาสักพักนึงอะไรเงี้ยก็เริ่มมาแบบ ทำไมเรา รอบตัวเราทำไมมีแต่อิสลามอะไรอย่างเงี้ยแต่เราก็ตอนนั้นน่ะอยู่แต่ก็ไม่ได้ศึกษาไม่ได้สนใจอะไรนะคะเหมือนแบบ
ครับ
ก็ใช้ชีวิตไปปกติอะไรอย่างเงี้ย
ครับผม
พอมาหลังๆทุกคนอ่ะเข้าใจว่าเราอ่ะเป็นอิสลาม
อืม ครับ โอ้
เข้าใจไหมคือคนรอบตัวเราอ่ะเข้าใจหมดว่าเราอ่ะเป็นอิสลามเราก็เลย
อืม อืม
ทำไมมีคนแบบ ทำไมมีคนพูดว่าเราเป็นอิสลามอะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยมา
น่าสนใจมาก
หรือยังไงอะไรอย่างเงี้ยแล้วอยู่ๆก็ กินหมูไม่ได้เลย คือกินเข้าไปแล้วแบบเหมือนมันตีออกเนี้ยมันแบบ
อืม อืม
คืออยู่ๆเป็นคนที่ชอบนะแต่อยู่ๆแบบ กินไม่ได้เลยแล้วก็เลยเอ๊ะ พอหลังๆมันเริ่มแบบคนรอบตัวมันมีแต่อิสลามไปหมดอะค่ะ